สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทั้งช่องมื้อนี้แม่ครัวผ้า
ที่เขียนไว้
FC มา
แต่ก็จะพวกผู้ชายแล้วจะได้ตัวเน้นตัวเด่นทำนี่ละ
หาแม่แหล่ ยำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ผู้รุ่นหน่อย
แม่แหล่งวดที่แล้วแตกสามตัวสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่ครัวก็คือสิเห็นว่าแนวทางของแม่แหล่แตกสามตัวสองตัวบนเด้อค่ะพี่น้อง เอามือนี่โค้งสุดท้ายแล้วเด้อมือนี่อ่า FC จับตามองแนวทางของแม่แหล่ดีๆเด้อค่ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้ว
มักเจ็ดอ่า
แม่แหล่สิให้ตัวใด
ว่าอยู่นี่ไปไปรักลอยเขาอยู่นั่น
เอามืออื่น
บอกอันนั้นไปมักเจ็ดจังหวะ
มืออื่นนี่
อืมมัก
อ่ารัฐบาลไทยแตกเด้อค่ะพี่น้องพรุ่งนี้แตกค่ะ
แต่ว่าเป็นยังสองหนึ่งแล้วแต่ว่าอยู่ก็หนึ่งมันตัวเดียวกันนะ
รัฐบาลไทย อ้าวหวัดดีค่ะแม่แหล่
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะค่ะโอ้เป็นจังไหนเนาะฝันดีบ่เนาะโค้งสุดท้ายแล้วเด้อมือ
บ่บ่ฝันเด้
ไอ้พัน อันนี้ อันนี้พันเน้นๆหน่อยเนาะ
บ่
อันนี้พันเน้นๆอยู่
อืมบ่ให้แม่น
นี่เด้ตัวนี้ตัว
บาทนี้ที่มาให้วงกลมด้วยบาทโค้งสุดท้ายบาทนี้
เนี่ยแหละนี่เด้นี่เด้
อืมโค้งสุดท้ายมาให้วงกลมให้
แม่แหล่ให้มาแล้วเนาะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามือนี่โค้งสุดท้ายของแม่แหล่งวดที่แล้วแตกบนแตกล่างสองตัวสามตัวเด้อพี่น้อง
แจกฮอดสามแจกฮอดสามตัวตรงพู้นแหล้ว
เออสามสอง
แมนหางวดนี่สิแตกต่อ
อืม
จะแตกอีกหรือไม่เนาะค่ะ
นี่แหละ
ถ้าเบิ้งมืออื่นสี่โมงเนาะค่ะ
เอา
จะรู้ว่าแม่แหละแน่ขนาดไหนเด้
อืม นี่แล้วนี่
อ่า
สันนี้เน้นก็คือเน้นนี่แหละสองเจ็ดสามเจ็ดสองแปดสามแปดเท่านี้แหละตัวที่สิเน้นให้ให้ให้ไม่แหละมักกันมักให้มักก็คือมักเจ็ดหลายกว่าแปดนี่
แสดงว่าเน้นที่เกียรติเลขวิ่ง
อ่ะอ่ามักเจ็ดหลายกว่าแปด
มักที่เจ็ด
แมน
เอ้า
เต็มเต็มๆเลยเนาะแม่แหละเนาะ
แมนแมน
อันนี้เลขวิ่งว่าได้เขียนตัวนี้
โอ้ยจักคลิปมือไหนผู้หัน
อันนี้ อันนี้มันล้าง ตัวนี้ล้าง
เอออันนี้ล่างตัวนี้บน
แล้วตัวเป็นเจ้าเจ้าไม่ได้เขียนเลขวิ่ง
นี่นี่นี่
ตัวนี้บนว่าได้เขียนเลขวิ่ง
พี่พี่เบิ่งกันพี่แล้ว
เออ
อืม
เอา
เออ
แม่แหล่ว่า เน้นที่เจ็ดเม็ด
เน้น
โอ้
เดียวเด้อค่ะ
ที่เจ็ด เน้นที่เจ็ดแต่
เอาเอาลักร้อยกับเจ็ด
จะได้เขียนไหม
แต่ลักร้อยกับเจ็ด
ลัก เน้นกับอ่าลักสิบกับเจ็ดลักหน่วย
ลักร้อย แม่น เจ็ดคือสองเจ็ดสามเจ็ดนั่นแหละก็สอง
เพราะว่าเลขเลขมันสิมาเบิ่นมาหามได้เนาะ
เออนั่นแหละให้ให้นี่แหละคือไม่แหละเขียนไว้ละนี่นี่ซุ้มนี่แหละนี่อันนี้นี่ที่เขียนไว้นี่
ค่ะ
นี่แหละก็มีเท่านี้แหละตัวที่เขียนไว้น่ะนี่นะนี่
ค่ะ เอายับไปหาแม่แหล่ก่อนพี่น้อง
แต่ว่า ซุ่มซุ่มอันอันนี้เขียนไว้อันนี้ลักร้อยเขียนไว้เขียนเด่นเด่นไว้นะซุ่มนี่แต่ว่าไอ้
อ่า
กับว่าเขียนเล่นแล้วเอาอีเลียนน่ะ
เนี่ยกัน FC มักก็ซื้อตามรถแต่ว่ามันหลายตัวแต่ว่ามันเลยเน้นให้คือลักร้อยลักร้อยคือที่เจ็ด
อันเพราะว่าอันนั้นเป็น อันนั้นเป็นชุดเต็มเนาะ
อืม
ชุด
ชุดเต็ม อันนี้ อันนี้ชุดชุดเน้นแล้วนี่
สุดเน้น
อันนี้สุดเรียนแล้วเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดสองเจ็ดหกเจ็ดนี่
อืม อืม เออแต่ว่าแม่แหล่บ่ได้เน้นให้มีบ่มีสองเจ็ดเจ็ดสองสุดโค้งสุดท้ายแม่แหล่เอาสองเจ็ดกับสามเจ็ดวันนี้
อ่า
โอ้
นี่โค้ง
อ๋อ
เน้นแล้ววงวงเนี่ย
สุดท้าย เออ
สองเจ็ด
เออสองเจ็ดกับสามเจ็ดสาม
อืม
ใส่
เจ็ดบ่ได้เขียนให้
มันพี่มันเป็นเจ็ดสองเจ็ดนี่ก็เจ็ดสองล่าง
เออ อืมเขียนตัวเดียว
อันนี้บน
เออ
บ่อันหนึงบนอันหนึงล่างเด้
เออ
เอาเน้นกลับตัวเด้อพี่น้อง
เออกลับเอาเออกลับโตพ่อมันแหละ
สองเจ็ดสามเจ็ดอยู่ใส่ละสามเจ็ด
เออ เออ
เขียนเอาไหมตัว
บ่มีบ่ได้เออบ่ได้บ่ได้เขียนให้
เขียนใหม่ตัวบาทนี่ เอา
นี่แหละคือสามเจ็ด
คือเพิ่ม
สองเจ็ดสามเจ็ดนี่แหละสามเจ็ด
สามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
สองตัวสันลักร้อยก็เอาเจ็ดใส่
สองตัว อืม
นี่สันเอาลักร้อยก็เอาเจ็ดใส่
เอาตัวเน้นคือสามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
กับสองสองเจ็ด
เอาเน้นแล้วโค้งสุดท้าย
อืมอืม
ส่วนสามตัว
ก็เอาเจ็ดใส่เห็นละ
เจ็ดหลักร้อย
เจ็ดลักร้อยเอาเจ็ดใส่
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดแม่นบ่
แมนแมนหันนี้นี่
อ่ะ
เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด
เขียนไว้จังไหนเนาะ
แต่ว่าซุ้มนี่ที่เขียนไปแล้วก็ก็บ่ทิมคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าตัวเน้นคือตัวตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดสองก็เจ็ดสามนี่ล่ะแปดสองก็แปดสามก็บ่ทิมดอกเอาไว้คือเก่า
เจ็ดสองเจ็ดแม่นบ่
สองเจ็ด
บ่สามตัวเป็นเจ็ด
เจ็ดเออเจ็ดสองเจ็ดอันนี้
เจ็ดสอง
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดอันนี้
เจ็ดสาม
อ่าอันนี้ล่ะคือเอ่อคือตัวคือตัวแม่แหลมมัก
เจ็ด เอาบาน เอาพี่น้องลักลอยเปลี่ยนเป็นสามตัวเด้อค่ะ พี่น้องบาทนี่แม่แหละเน้นแล้วค่ะ เน้นแล้วเจ็ดเม็ดเดียว ส่วนสามตัวมีเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดสองเจ็ดหกเจ็ดมือนี่ <coughs> ย่ำโค้งสุดท้ายโตแดงจึงคืงเด้อพี่น้องเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะคะส่วนสองตัวก็เน้นเจ็ดสองกับสามเจ็ดเด้อพี่น้อง เอาเบิงค่ะเบิงเบิงแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอแม่แหลกโค้งสุดท้ายแล้ว นี่ค่ะ เอาก็ไปบรรยายไป มั่นใจขนาดไหนแม่แหละ
ว่ามันว่ามันเจ็ดว่ามาแน่นอนเลยเจ็ดก็แปดนี่
เจ็ดนี่มาแน่นอนแม่นบ่
เออเอาล่างเอาว่า
แต่ว่าบ่รับประกันจักเปอร์เซ็นต์
เออเออห่วยบ่รับบ่รับประบ่รับประกันดอก
บ่รับเพราะว่า
แต่ว่ามั่นใจ
เอางวดเอางวดที่แล้วก็รับประกันอยู่
เอามามาประกัน
ขั้นเก่าบ่มีสิเศร้าเฮ็ด
เออแม่น
บาทในงวดนี้เด้บาทนี้มั่นใจตัวใด
งวดงวดนี้ งวดนี้ก็เจ็ดระหว่างเจ็ดกับแปดนี่ก็มาให้เห็นแน่นอนน่ะ
มาเห็นแม่นบ่จักสิมาบนมาลาง
แม่น มาบนมาล่างเออ
เออ
แต่ว่าให้มักมักก็คือมักเจ็ด
มาบน
มักเจ็ดแม่นบ่
มาบนแท้เจ็ดกับแปดนี่แต่ว่าตัวใด
เออ อืม
อืม
เออบนล่างนะมามักตัวพี่ล่างพี่เด้บัดนี้นี่ล่าง
สิเดิน
ล่าง
ล่างไง
อ่า
ล่างก็เก่ากับหาคือเก่า
ก็ ก็กำยังเลขหาบ่หันโอ้ยว่ามันเลขสาม
กับหาเลยโอ้เขียน เออ เขียนไว้เนาะมันเขียนไว้มันจะเป็นจังซี่อืม นี่นี่อันนี้นี่นี่ตัวตัวทั้งนี้ตัวรองนี่
อ่า
อืม
ทั้งนี้ตัวเด่นนี่
อ่า
ทั้งนี้ตัวเด่น
อ่านี่วิ่งเก่าเก่าหาคือเก่านี่
เออ
นี่
วิ่งเก้ากับหาอันนี้คือลางเนาะ
เอา อันนั้นคือเผ็ดวิ่งเก้ากับสองฉัน
ล่าง เอามันมันขัดกล่องใหม่มันมาจังสิ
ขัดกวางไม่เปลี่ยน
เออบ่บ่อันมันก็มีสองติดคือเก่านั่นล่ะ
ก็มีสองติดอยู่
เออสองติดคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าหากมามักอัน
อืม
อันเก่ามักเก่า
อืม
ก็มีเก้าหาคือกัน
มีเก้าสองเก้าสองมี
เก้าสองเก้าหาโซ่
วิ่ง
เออเก้าสองมีบ่จะว่าได้ลืมเขียนเก้าสองแค่นี้ดีก็แล้วลืมเขียนเก้าสอง
นี่เด้อันนี้มีอยุเก้าสอง
นี่ลืมเขียนเก้าสองไว้
เก้าหา
ลืมเขียนเก้าสองไว้นะนะลืม
อืม
อืมได้ที่เก่า
เขียน เออ
อ่า
ลืมเขียนเก้าสอง
เห็น เห็นคือเก่า
เอา
เออ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอดิ
ซุ่มซุ่มซุ่มนี่น่ะลองซุซุ่มนี่เด่น
อันนี้ชุดล่าง
เอาเอาแคบก่อนเจ้า
อืม
แคปจังใดล่ะคือ
คือตัวน้อยสิติ
ตัวน้อยเด้
เอาแคบไป
อืม
เอาเห็นคือเก่าพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้ออันนี้ชุดล่าง
มา ตัวใหญ่ เออสุดล่างนี่เด้อนี่
อันนี้ชุดล่าง
สุดล่างกับอยู่หันก็มีอยู่แต่ว่าเพียงแต่มันบ่มีอัน เพียงแต่ข่อยเอาตัวกลับมันน่ะข่อยเอามาเอาอัน
เอาสุดล่างแม่แหล่เด้อค่ะ
ชุดล่าง
สองห้า
ชุด ชุดล่างตัวเด่นมีเก้าห้าเก้าแปดห้าแปดสองห้าเก้าสองอันนี้ชุดเด่น
สองห้า เก้าสอง สุดเด่น
ชุดกันชุดล่อง
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ห้าห้า
ห้าห้าเก้าเก้าเอ้า
เก้าเก้า เออ เอาเป่าไว้นำแน่
มีอดเหล็กต่อเหล็กเบิ้ลเอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับเด้อไม่ไม่กลัวไปแบบนี้
อืม
เอามาทั้งพี่แน่
อ่านล่ะ
อืม
ว่าเอาไปตรงๆอันนี้ก็ชุดล่าง
อ่ะ อันนี้คือสุดล่างเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวล่าง
สุดล่างของแม่แหล่เก้ากับห้าตัววิ่งเด้อค่ะพี่น้อง จับคู่กับมีเก้าห้าเก้าแปดห้าแปดสองห้าเก้าสองเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าห้าเก้าเก้าอ่ะมักชอบตัวใดกะพิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ได้
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ พรุ่งนี้รวยแล้วค่ะ
บ้าน
พรุ่งนี้รวยแล้ว พรุ่งนี้รวยแล้ว แม่แหละขันบ่ฝันบ่ถือเด้อเลขฝันเด้ฝันเด้
เดี๋ยว
บ่เว้ยแบบแม่นแหละ
มือแรกนี่ต้องฝันเด้
แม่แม่แหละเราบ่เคยฝันจักเทื่ออีหลีเด้เรื่องหวยเรื่องบ่ฝันอีหลีเด้
บอก อันว่าฟันเกี่ยวกับเลขกับ
เออบ่บ่
เออ
เบอร์ดิ
เออบ่ฝัน
เฮ็ดแล้วคันพี่ถือก็คือถือ
เออบ่เออบ่เคยฝันจักเทื่อ
ค่ะ แมนแม่น
เขาว่าไปถามว่าฝันยังบ่บ่ฝันได้ซะดอก เอาเลขบ่เอาเลขเลยบ่เคยฝันบ่บ่มันจะเลขเก่งเอานี่ล่ะบ่เอาเลขฝันเด้อซะดอก
แม่น ค่ะ
ว่าบอกให้เขาเจ้าว่า นี่ นี่นี่นี่เลขเลขเลขเห็นบ่เลขอันเลขล่างนี่เห็นบ่จักสูตรนี่เก่ามันตรงกันเบิดเห็นบ่
โอ้สูตรล่างมันตรง
อืม
เออ
เก้าไป
เออ
แม่เลยเลยเน้นที่เก่าเนาะ
เออนั่นแหละเห็นบ่มีแต่เก่าเก่ากับหา
พิจารณาเด้อค่ะ
เออ
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับ
มัน
ได้โค้ง
ค่ะ
มัน
สุดท้าย
มันมีแต่เก่า
คือเน้นย้ำให้แล้วสองคู่สองหางสำหรับผู้ทุนหน่อย ที่อ่านแต่ตัวเด่นตัวเด่น
อืม
ตัวบ่เด่นตัวบ่เน้นกะ
ครับ ถ้ามักถ้าตรงใจก็จัดเนาะ
อืม
เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดครับตัวน้ำได้อพี่น้องได้สำหรับผู้ทุนหน่อย เน้นย้ำแล้วไม่แหละเน้นย้ำให้แล้วโค้งสุดท้ายได้อพี่น้องได้อสองคู่สองหางสำหรับผู้ทุนหน่อย
สามตัวอ่านแน่ตัวแดงๆกัน
หืมตัวแดงๆ FC เพิ่นหูอยู่เพิ่นเห็นอยู่เออ
เต้เต้ตัวเน้นคักแล้วดิตัวหนังสือแดงนั่น
อืม ตัวสีแดงเน้นคักแลนบ่
เน้นคักแล้วมือสุดท้ายแล้วเด้มืออื่นสี่โมงแตก
อืม
เอ้ เอาเอาประกาศกัน
เอา
อืม
เอา
ไปไหม
มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปไหม
กราบขอบพระคุณที่ติดตามเด้อค่ะ พี่น้อง
แล้ว
พอกันคลิปหน้าค่ะ
ตัว
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อันเอามาเลี้ยงพร้อมกันได้ตัวนี้มันป่วย
ขอบคุณครับ
คะ
ค่ะแม่แหละขอบคุณค่ะแม่แหละ
ขอให้มันมันปังปังๆอีกสามตัวอีกต้องหมดมา
เนาะมือ มืออื่นเนาะโอ้ยให้แตกสามตัวเนี่ยเนาะ
ให้ให้แตกสามตัวให้
แตกอีกนะแม่เนาะ
อืม
แตกสามตัวอีก
อ่าอ่าโอเค
เอามา